That it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize.
โอเคครับผมสาย C นะฮะคู่แรกมาแล้วนะครับระหว่าง Refer นะครับ รอ Refer ก่อนนะฮะโห คนดูพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอา รายชื่อขึ้นก่อนนะครับ โอเคครับผมพร้อมแล้วนะครับ คู่แรกนะฮะ คู่แรกนะครับผม บอก บอกว่าบอกว่า ไปดู เดี๋ยวติดดาบ โอเคเลยนะครับคู่แรกระหว่างบิสกับรีเฟอร์ไหว้กูยังนะฮะกำลังเริ่มแล้วนะครับ ขอตรวจเยี่ยวหน่อยนะฮะ โอเคศึกครั้งนี้กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ สามหมดนะครับมีปัญหาอะไรรีบตั้งห้องบอกนะครับ กำลังจะเริ่มแล้วครับระหว่างรีเฟอร์กับบิสใครจะได้ แชมป์คู่แรกไปเอาละครับเริ่มแล้ว ระหว่างบิสกับรีเฟอร์พยายามมุดหลบลูกแก้วครบห้าลูกนะตอนนี้ ทางฝั่งของรีเฟอร์นี่ไหว้กูยังเพอร์เจอร์เข้ารอบไปแล้วนะครับตัวแทนของไหว้กูยังนี่แต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะทางฝั่งของบิสไล่ไล่ยังไงไล่บีดไปบีดจนมุมพยายามซ้อนตัวเหมือนพยายามฝั่งของรีเฟอร์จะไล่ช้ากว่านะฮะเป็นสายของหมวกอลิสเรียบร้อยฮะ รีเฟอร์นำหนึ่งไอ้บิสนำหนึ่งศูนย์นะครับ บิดหนึ่งศูนย์นะครับ โอเคนะฮะรอบสองครับเดี๋ยวขอ warp ก่อนมีคน warp โอเค สามหมดนะครับ มีปัญหาอะไรรีบตั้งหอกบอกนะครับ ถ้าเกิด บิชชนะรอบนี้บิชเข้ารอบนะครับเริ่มแล้วมีการมุดหลบเรียบร้อยจบไวมากโอ้โหสวยงามจริงช็อตนี้บิชเข้ารอบไป เจอกับโอดิสที่นะครับรอบแรกนำไปก่อน สองศูนย์ นะฮะ บอกว่าคู่ต่อไปครับ อาซูจิไม่มานะครับเพราะฉะนั้น ควีนจะได้เข้ารอบไปนะครับชนะบายโอเคเดี๋ยวผมขอจดชื่อก่อนนะครับ โอเคครับคู่ต่อไปครับเกมไวครับ ปลาปลาเจ็ดเหมือนจะไม่มานะครับ ปลาเจ็ดไม่มานะครับเพราะฉะนั้น คนเกรียน คนเกรียนชนะบายนะฮะ อามันด้าครับ ไม่มาครับ โอเคนะครับบอสเข้ารอบไป บอสนะครับชนะบายนะครับ เดี๋ยวขอจดชื่อก่อนนะฮะบอสชนะบายครับคู่ต่อไปทีเด็ดเลยครับ ไทม์เก่านะฮะเพื่อนกันตลอด ไทม์เก่าเพื่อนกันตลอดไปกับ มาการิต้าครับ อ่า โอเคนะครับผม เดี๋ยวมีคนมา warp เดี๋ยวขอ warp ก่อน ขอตรวจเยี่ยวก่อนนะฮะ บอกว่าดิดไม่ได้ ดิดไม่ได้หัวเกียวกูนะฮะ ดิดให้ทีครับ เสก ไม่ใช่กู <laughs> เกรครับผม สามหมดนะครับ มีปัญหาอะไรรีบตั้งห้องบอกโอ้โหหัวเกียวกูไม่ธรรมดาจริงนะครับทำเก่าเพื่อนกันตลอดไป เชียร์เต็มที่นะครับ ไปครับผมโอ้โหจังหวะนี้ยังไง ทางฝั่งของ มาจาริต้าครับดูดสู้กับหัวกิวยังไงหัวกิวกูบอกเรียบร้อยหัวกิวกูตายห่าแล้วโอ้โหชิบหาย ชิบหายแล้วครับ หัวกิวกูตายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาจาริต้านะครับนำไปก่อน หนึ่งศูนย์นะครับ โอเคนะครับรอบสองนะ นะครับ สามหมดนะฮะรอบสอง ถามเก่าเพื่อนกันตลอดตลอดไปนะครับจะเข้าไปสู่รอบชิงได้หรือเปล่ารอบแรกให้ผ่านก่อนยังไงจังหวะนี้สโลใส่ไปพยายามลูกแก้วครบหรือเปล่าห้าลูกเมื่อกี้เหมือนจะครบแล้วแต่ยังไม่ต่อยซ้อนตัวกันแล้วยังไง เรียบร้อยโอ้โหทำเก่ากูนะครับจัดไปหนึ่งหนึ่งนะครับเอาวะ มีลุ้นหน่อยนะครับผมโอ้โหเอาใจวูบเลยเมื่อกี้ สามหมดนะฮะ มีปัญหาอะไรรีบตั้งห้องบอกนะครับ เอาแล้วครับสามหมดแล้วยังไงครับฝั่งฝั่งของไทม์เก่าได้สโลมาใส่ดูลูกบอลไปก่อนหนึ่งทีลดสโลกลับมายังไงเดินตกระวังตกแรนครับ ทำการขอเดินติดขอบสนามนะครับมองไม่เห็น คนแข่งยังไงครับผมจังหวะนี้ทางฝั่งของไทม์เก่าได้ลูกบอลมาแล้วสี่ลูกโดนดูดกลับมาโดนดูดกลับไปดูดกันไปดูดกันมา พยายามดูดกันไปดูดกันมาจ้องหน้ากันหน่อยนะครับ เรียบร้อยแค่เห็นการชาร์จเมื่อกี้ก็รู้แล้วครับใครชนะ ไทม์เก่า ไปซะแล้วนะ โอเคนะครับเป็นฝั่งของ มาจิลต้านะครับเข้าไป สองหนึ่ง นะครับ ต่อไปเป็นควีน ควีนกับคนเกียน โอเคนะฮะโอ้โหตัวเล็กชิวเดียวมาเลยนะครับ โอเค เข้ามุมเลยครับ เข้ามุมเลยฮะสุดหล่อสำหรับสาย B นะครับ ขอตรวจเยี่ยวหน่อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับคนเกียนทะลุเกมกับ ควีนซอลนะครับใครจะ เข้ารอบนี้ไปถ้าเข้ารอบนี้ไปจะไปเจอกับคู่โอดิสที่กับบิสนะฮะ มีปัญหาอะไรรีบตั้งห้องบอกเลย คู่สาย C นะครับแข่งเร็วจบเร็ว โอเคครับมาแล้วครับตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่าจะเป็นเหมือนเพอร์เจอร์หรือเปล่านะครับตัวเล็กตอนนี้เป็นฝั่งตัวเล็กของผู้ชายนะฮะทรงผมเหมือนกันเลยนะครับเป็นพ่อกับลูกอีกแล้วยังไงอันนี้เป็นพ่อกับลูกคู่ที่แล้วเป็นแม่กับลูกนะครับ แต่งตัวเหมือนกันอีกใส่หมวกปิโกปิโก้นะครับพยายามจะซ้อนตัวทางฝั่งของคนเกียนทะลุและคนเกียนทะลุเกมเหมือนจะออกแลนยังได้อยู่เรียบร้อยมุดหลบทัน มอบสิครับจังหวะนี้โอ้โห คนเกียนหนึ่งศูนย์ครับ ไม่ต่อย บอกว่าไม่ต่อยเหรอโอเคนะครับ
จริงๆตามกติกาแล้วคือเราต้องต่อยโดนต่อยตายถึงจะนับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายถ้าเขาไม่ต่อยกลับเราจะให้นับเป็นเกมหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเขาสวนกลับมาเราจะเสียหนึ่งแก้มเลยนะฮะ
โอเคนะครับรอบสอง คนเกียนนำก่อนนะฮะหนึ่งศูนย์นะครับ สามหมดนะฮะ สามหมดแล้วเตรียมแข่งเลยนะครับ มีปัญหาอะไรตั้งห้องบอกนะครับผม สามหมดถ้าคนเกียนชนะนะคนเกียนจะได้เข้าไปสู่ อ๋อแป๊บสามหมด สามหมดนะครับ โอเคเริ่มแล้วนะครับไฟฟ้ากับไฟส้มยังไงใครจะสู้ได้ก่อนกันคนเกียนทะลุโลกจะต่อยหมัดนี้แล้วจบเลยหรือเปล่าหรือว่าวินโซจะตีตื้นกลับมาได้นะครับพยายามซ้อนตัวฝั่งทางนั้นตามดูดลูกแก้วเรียบร้อยเหมือนจะครบแล้วแต่โดนดูดกลับโดนดูดกลับใส่สโลกลับไปหนึ่งทีสโลกันไปสโลกันมานะฮะจังหวะนี้ใส่รถเอจิกันไปเล่นเป็นสนามเด็กเล่นแล้วนะครับตอนนี้ดูดไปดูดกันมาครบห้าลูกซูน่าสไตล์ยังไงยังไม่มีครับยังเงียบอยู่ ตอนนี้กำลังดูกันไปดูกันมาขุดเปิดใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนมุดหลบอีกฮะ เรียบร้อยรู้เรื่องครับผมสำหรับคนเกียนทะลุเกมเข้ารอบไปนะฮะ คนเกียน สองศูนย์ เลยนะครับ คนเกรียนเข้าไปรอเจอก่อนนะฮะ
สามหมดนะครับ ขอตรวจเยี่ยวหน่อยนะฮะ เป็นตำรวจนะฮะ ตรวจเยี่ยวก่อน สามหมดนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่น่าจับตามองทีเดียวเชียวเลยนะฮะ สามหมดแล้วครับ ระหว่างโอดิสที่กับบิช แกะม่วงนะ เพิ่งมีกิวเมื่อกี้ด้วยนะครับ เอาแล้วครับ เกมเริ่มแล้ว ระหว่างบิชกับโอดิสที่ เดี๋ยวผมขอนั่งข้างนอกดีกว่านะฮะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวไหล โอเค กลับมาต่อในสนามนะฮะ ตอนนี้พยายามซ้อนตัวกันแล้วนะ สองคนนี้ ทรงผมเหมือนกันอีกนะฮะ หน้าเหมือนกันมุดหลบไปหนึ่งที ขุดไฟไล่หน่อยนะครับผม ยังไงครับ ยังไม่มีการต่อยเกิดขึ้น ลูกแก้วใครครบ ก่อนการต่อยก่อนเลยนะฮะ สว่างบิช ทำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับผม โอ้โห โอเคครับผม บิชกลับมาสู่สนามแล้วนะครับ บิชนำก่อนนะฮะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าโอดิชี่รอบนี้ยังไม่สามารถตีตื้นได้นี่งานหนักแล้วครับ จะตกรอบทันทีเลยนะฮะ เอ้ย สามหมดเลยนะครับ ไม่ต้องตรวจเยี่ยวนะครับ ตรวจเยี่ยวรอบแรกก่อน สามหมดนะครับ โอเค โอเค อ่า เรียบร้อยครับ ตรวจเยี่ยวเรียบร้อยนะฮะ สามหมดนะครับ เพราะว่ามีผู้แข่งขันบอกบางคนบอกอย่าตรวจเยี่ยวกู เพราะว่า ค่าเร่งแพงครับ เลยไม่อยากตรวจเยี่ยวบ่อยๆ ยังไงตอนนี้ระหว่างโอดิซี่กับบิช บิชจะตบรอบนี้ ตบโอดิซี่ตกรอบหรือเปล่า หรือว่าโอดิซี่จะตีตื้นขึ้นมาได้ยังไงกำลังไล่สู่ตอนนี้ไล่เร็วมากทั้งคู่ พยายามดูดกันไปดูดกันมานะครับผม พยายามซ้อนตัวเดินหลบไปหน่อยหนึ่งที เอาวันนี้หลบก่อนนะครับผม ขุดไฟไล่หน่อยนะครับ ไล่กันไปไล่กันมา ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ตอนนี้ฝั่งฝั่งของโอดิซี่แล้วก็ ทางฝั่งของโอดิซี่แล้วบิทพยายามซ้อนตัวแล้วเหมือนจะต่อยได้แล้วนะครับ เรียบร้อย โอดิซี่ตกรอบนะครับ ซึ่งอุตส่าห์ทายไว้นะฮะ โอ้โห ตบไม่สองศูนย์ บิสเข้ารอบไปเจอกับคนเกียนนะฮะ อือหือ โอเคครับ คู่ต่อไป โอเคนะครับ พร้อมแล้วทั้งสองฝั่งนะฮะ เข้าสู่มุมเรียบร้อยนะครับ ขอตรวจเยี่ยวก่อนนะครับ โอเค ตรวจเยี่ยวเรียบร้อยนะฮะ อ่า เหมือนจะไหลครับ โอเค พยายามอย่าไหลครับ ว่า โอเคนะครับ สามหมดนะฮะ มีปัญหารีบตั้งห้องบอกเลยนะครับ พร้อมแล้วกรรมการเตรียม ขึ้นไปกรรมการเดี๋ยวเพิ่งสิกรรมการยังไม่ได้ออกเลยครับจะต่อยกรรมการแล้วก็ผมจังหวะนี้เรียบร้อยบอส ชันโตสานะครับจัดการไปหนึ่งหมัดสำหรับเมื่อกี้นะฮะจุกเลยทีเดียว สามหมดนะครับ แต่สักพักจะโดนใบแดงนะครับตัวผมเนี่ย ว่าคุยเยอะ เอาละครับเกมเริ่มแล้วเอ้ายังไง เหมือนจะนิ่ง เหมือนจะนิ่งครับยังไง เมื่อกี้ค้าง นับใหม่นะครับนับใหม่ โอเคนะครับตกใจเลยพี่ยืนจ้องหน้าเป็นหุ่นนิ่งเลยนะ โอเคสามหมดแล้วระหว่างบอสชาตุสากับ Alive Hot นะฮะใครจะสามารถตบได้นะฮะตบกระบาลดังแจ๊ะดังแปะก่อนระหว่างบอสบอสตอนนี้นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับถ้า Alive Hot ตอนนี้ไม่สามารถตบ บอสชันตุสาได้ Alive Hot จะตกรอบทันทีนะครับ บอสชันตุสานี่ใส่ครอสตูมบังนะฮะปิดบังหมวกไม่รู้ว่าหมวกเขาใส่อะไรอยู่นะส่วนใหญ่คนที่จะเข้ารอบนี่ใส่หมวกเป็นโกปิโก้นะครับสังเกตดูโดยส่วนใหญ่นะ ตอนนี้กรรมการเหมือนจะไม่สบายแล้วนะฮะเป็นหวัดนิดหน่อย ทั้งคู่กำลังไล่ต่อไปนะครับไล่กันไปเรื่อยๆไล่กันมาดูดลูกแก้วนะครับใครที่ดูดลูกแก้วใครที่มีลูกแก้วเกินสามลูกนะฮะจะโดนดูดทันทีไม่มีไม่สามารถครองได้ถึงสี่ลูกนะฮะตอนนี้บอกกูจะดูดมึงกูจะดูดมึง ดูดกันไปดูดกันมาครับผมยังไม่มีใครออกหมัดอสุราสไตล์ยังไม่มีขึ้นยังเงียบอยู่นะฮะ หมัดของใครจะออกมาก่อนกันนะฮะรอดูเลยนะครับผมถ้าบอสออกนี่บอสเข้ารอบเลยนะครับ มีป่วนนะฮะมีป่วนนะครับผม กิวนี้นี่ถ้าเกิดป่วนเยอะๆผมจะให้แพ้บายเลยนะครับ ลดสโลหน่อยนะฮะสำหรับบอสจตุสาโดนไล่เอจิขึ้นมายังไม่มีใครออกหมัดได้ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสี่ชั่วโมงแล้วยังไม่มีใครต่อยได้เลยนะฮะ อีกนิดนึงคือจะขึ้นไปนอนแล้วนะครับถ้ายังไม่ต่อยกันซ้อนตัวแล้วยังไงยังไงซ้อนแล้วหรือเปล่า ซ้อนแล้วหรือเปล่ายังไงครับ เรียบร้อยบอสชาตุสาครับผม สองศูนย์ นะฮะ go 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 นะครับเพื่อนผมมีคนบอกเพื่อนผมนะ
นะครับบอส สองศูนย์ นะครับโอ้โหตบไปเจ๋งจริงๆ สามหมดนะครับระหว่าง S Excuse me กับ มาจาริต้านะครับอะดรีนาลีนตอนนี้อะดรีนาลีนเหมือนจะส่งมาสองคนนะฮะ เรียบร้อยครับสามหมดแล้ว ทั้งคู่ยังไงไล่สโลไปก่อนทางฝั่งของมาจาริต้านะครับ มาจาริต้ายังไงครับจะเข้าสู่ รอบ รองชนะเลิศได้หรือเปล่านะครับไปเจอกับบอสนะฮะถ้าเกิดเข้ารอบนี้ไปเรียบร้อยนะครับทางฝั่งของมาจาริต้าโดนต่อยไป Excuse me นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะฮะ โอเคนะครับผม รอบต่อไปนะครับ สามหมดนะครับรอบสอง โอเคนะครับถ้าเกิดรอบนี้ Excuse me ตบได้ Excuse me เข้ารอบไปเลยนะครับยังไม่ทันแข่ง จบแล้วฮะ เกมไวมากครับ Excuse me ตบมาจาริต้าไป สองศูนย์ นะครับผม โอเคนะครับขอตรวจเยี่ยวหน่อยนะฮะ กรรมการวูบไปเมื่อกี้แล้วตรวจเยี่ยวใหม่นะครับ สามหมดนะครับผม รอบนี้เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับถ้าเกิดเข้าไปจะรอบเป็นรอบชิงนะฮะ เกมเริ่มแล้วครับ ระหว่างคนเกรียนทะลุเกมกับบิช ใครจะได้เข้าไปชิงนะครับไอตัวเล็กกับไอตัวใหญ่ คนเกรียนทะลุเกมยังไงครับไล่มาแล้วต่อยไปถึงทีนะครับบัวขาวปลอประมุกหรือเปล่าเรียบร้อยหลบได้นะครับยังไงครับต่อยไม่ต่อยฮะ รอบเมื่อกี้ก็ไม่ต่อยแล้วนะครับ ตามหลักกติกาคือว่าถ้าเราต่อยตายต่อยโดนจะนับหนึ่งแต้มนะครับแต่ว่าไม่ต่อยยังไงทางฝั่งนั้นเขาไม่ยอมนะครับ เหมือนจะเดินมาไล่ชาร์จต่อยไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จะ ให้ทางฝั่งของคนที่ต่อยได้นะครับเนื่องจากกติกาบอกไว้ว่าต้องต่อยโดนต่อยตายเท่านั้นหลังจากที่ได้สรุปผลจากกรรมการนะครับอย่างกรณีแรกคือเขาไม่ต่อยนะครับแล้วอีกฝั่งก็คิดว่าเราโดนต่อยแล้วแน่เขาเลยเลือกเลือกที่จะหยุดและแข่งแมตช์สองนะครับแต่แมตช์นี้นะฮะต่างกันคือว่าเขาไม่ยอมที่จะหยุดและเขาต่อนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าทำไมไม่ต่อยนะฮะ ทำให้ทางฝั่งของคนเกรียนเสียแต้มไปหนึ่งแต้มนะครับผม โอเคครับรอบสองนะครับระหว่างบิสกับคนเกรียนทะลุเกมนะครับบิสนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากความผิดพลาดของคนเกรียนทะลุเกมนะครับผมยังไงครับผมทั้งคู่ทางคนเกรียนจะสามารถตีตื้นได้หรือเปล่าจากการที่เขาทำสิ่งที่ผิดพลาดไปนะฮะโดยการไว้ใจคู่ต่อสู้นะครับผมยังไงครับผมจังหวะนี้บิสจะสามารถตบได้หรือเปล่าเรียบร้อยนะครับบิสตบ คนเกรียนทะลุจอไปนะฮะโอ้โหคนเกรียนทะลุเกมนะฮะไม่ใช่ทะลุจอนะครับ บิชนำไป สองศูนย์ นะครับผม เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับระหว่าง Exclusive ไม่ใช่ Exclusive ครับ Excuse me นะฮะกับบอสชานโตสากิวอันเดลีนะครับว่ารถกูยังยังไงครับผมพยายามดูดกันไปดูดกันมาต่อจังหวะนี้ บอสชานโตสาจะสามารถตบไปได้ สองศูนย์ หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นทางฝั่งของ Excuse me นะฮะที่ตบ มาจาริต้าไป สองศูนย์ นะใครจะตบได้ก่อนกันนะครับหรือว่าจะตีตื้นไป หนึ่งหนึ่ง เราต้องมาติดตามชมกันนะฮะทางฝั่งของฝั่งของบอสชันโตสายังไงครับ ขุดหน่อยนะฮะเดี๋ยวมีการมุดเกิดขึ้น ไล่ไปไล่มานะครับผม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้รถเอจิทางฝั่งของบอสชันโตสาหน่อยดูจากการไล่เร็วนี้โอ้ยเกือบหลุดแล้วนะเมื่อกี้เดินไปสุดเลย กดยาเขียวหน่อยนะเหมือนยาเขียวจะหมดยังไงครับผม Exclusive Excuse me นะครับ ไล่กันไปไล่กันมาคู่นี้นี่ไล่กันนานเหลือเกินนะครับ ถือว่าไม่เป็นรองกันเลยนะครับทั้งคู่นะฮะพยายามแข่งกันไปแข่งกันมา ตอนนี้ยังไงครับผม Excuse me ใครจะต่อยหมัดแรกได้ก่อนกันนะครับเดี๋ยวผมไปอาบน้ำรอก่อนแล้วกันนะฮะจังหวะนี้นานเหลือเกินนะฮะ ดูกันไปดูกันมาไม่กระไหลตกแลนก่อนนะครับคู่นี้ เอาละครับ ยังไล่กันอยู่นะฮะยังไม่มีใครต่อยหมัดแรกเลยสโลไปทั้งคู่ มุดหลบไปหน่อยหนึ่งทีนะครับระวังมุดหลบว่าวนะครับมีเหตุการณ์มุดเกิดมุดหลบว่าวมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ยังไงครับสโลมา รถสโลกันทั้งคู่นะครับเอายังไงปุ่มเอจิกูอยู่ไหนเอาขึ้นมาแล้วมุดหลบยังไงลูกแก้วครบหรือยังเหมือนจะครบห้าลูกแล้วแต่ดูดกลับมาได้โอ้โหดูดยันเช้านะมีคนมาบอกนะครับ ดูดยันเช้าก็จริงๆนะสำหรับคู่นี้แต้มแรกยังไม่มีใครมานะไม่มีใครลองใครกันเลยทีเดียว ยังดูดกันไปไล่ดูดกันมาอยู่ยังไม่มีใครยอมใครนะครับต่างคนต่างกลัวดูดลูกแก้วของอีกฝั่งก่อนนะฮะประมาณไล่ได้ถึงสองลูกก็ดูดกลับมาแล้วนะครับ สองลูกก็ดูดแล้วนะครับกูไม่ให้มึงถึงสามหรอกนะครับพยายามไล่ไปไล่กันมา ลดไปลดไป ยังไงครับผม ลดสโลไปนะครับ มีเปิดไฟก่อนหนึ่งทีลดเอจิกลับไปลดเอจิกลับมา ยังไงครับผม ลดสโล โอ้โห รอกันมาเจ็ดวันนะฮะ ยังไล่กันไม่เสร็จเลยนะสำหรับคู่นี้ Excuse me กับบอสชันโตสานะฮะ โอ้โห ดุเดือดจริงๆนะครับ ดุเดือดนี่คือ ไล่กันเป็นเดือนนะครับ ไฟคือน้ำร้อนเดือดแล้วนะฮะ มันยังไล่กันไม่เสร็จเลยนะครับ ลุ้นจริงๆนะครับผมสำหรับหมัดแรกจะเป็นของใครนะครับ โอ้โห เดาไม่ออกจริงๆนะฮะ ดูกันไปดูกันมานะฮะ บูจะหมดแล้วนะฮะ มีคนบอก บูขายดีก็งานนี้นะครับ สองคู่นี้นะฮะ เหมาไปบูคนละห้าสิบกล่องนะครับผม ลดสโลไปลดสโลกันมา ดูกันไปดูกันมาเหมือนจะซ้อนตัวได้แล้วยังไง วัดใจไปหน่อยดิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่หน่อย หนึ่ง สอง สาม อย่าเพิ่งดูด เพื่อนผมทั้งสองนะฮะ ต่อยพื้นหน่อยนะครับ เหมือนจะ <laughs> คูลดาวน์หมดนะฮะ ต่อยพื้น โอเคนะครับ กับต่อนะครับ เช้าวันที่เจ็ดนะฮะ ยังไล่กันอยู่นะครับ ยังไม่มีใครยอมใคร รอกันอยู่อยู่ เรียบร้อยนะครับ จบแล้วฮะ สำหรับ อ่า Excuse me นะครับ โดนยิงไปแล้วนะครับ
สามหมดนะฮะ กว่าจะได้แข่งนะฮะ โดนป่งโดนป่วยโดนฆ่ากันเต็มเลยนะครับ รอบนี้เป็นรอบแรกนะฮะ ทั้งคู่เหมือนจะไหลมาฝั่งของ เอ ดี นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมจะให้แข่งต่อนะครับ เนื่องจากว่า เป็นการไหลนะครับ ถ้าเดินออกไปไกลนี่คือจะ ให้แข่งต่อนะครับ ยังไม่หลุดไปไกลนะครับ เตือนครั้งที่หนึ่งก่อนโอเคครับ เราอยากให้ดวลกันเพราะว่าฝีมือนะครับ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าไหลออกจากแลนนะครับ มาต่อกันครับผมสำหรับฝั่งของ Excuse me กับบอสชานโตสานะฮะ ถ้าเกิดหลุดไปไกลนะ มีคนมาค้านเคิร์ดตอนนี้มีคนบอกว่าหลุดไปไกล ถ้าหลุดไปไกลมากๆ ผมจะให้เป็นเตือนนะฮะ แล้วก็เตรียมหลุด เรียบร้อยนะครับ ป่วนอีกแล้ว
เออเราเราเผลออะนะว่าเรา ผมก็เผลอเหมือนกัน
เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมรอบสองเริ่มแล้วนะครับ ระหว่างบอสชันโตสากับ Excuse me นะครับ ใครจะได้ไปชิงรอบชิงสาย C นะครับ ระหว่างบิสกับ Excuse me หรือว่าจะเป็นบอสชันโตสาที่ตบ Excuse me รอบนี้ตกไปนะฮะ ทางฝั่งของด้านบอสชันโตสาพยายามใส่สโลยังไงครับ
เรียบร้อยครับผม สองศูนย์ นะฮะสำหรับบอสชันโตสานะฮะ โอเคครับผมชิงแชมป์สาย C เริ่มแล้วนะฮะ กรรมการเดินแข่งไปยังไงจะตกแลนแล้วนะครับอีกนิดนึง เดินไปหน่อยนะครับพยายามอย่าตกแลนนะครับส่วนบิส แชมป์สาย C จะเป็นใครนะครับระหว่างบอสชันโตสากับบิชนะฮะ พยายามขุดไฟทั้งคู่มีไฟโฮลอนเหมือนกันหมดเลยนะครับพยายามไล่กันไปไล่กันมาอยู่ตอนนี้ยังไม่มีใครโดนต่อยนะฮะ จงหน้าไปเรียบร้อยสำหรับบิชชิมหมัดไปหนึ่งแรกนะครับหมัดแรกสำหรับบิชนะฮะ โอเคครับผมรอบสองถ้าเกิด บิชชนะนะครับบิชจะเป็นแชมป์สาย C เลยนะครับ โอเคนะครับ สามหมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งเดินบ้างนะฮะ โอ้โหสามยังหมดแม่งเริ่มไล่กันแล้วนะครับยังไง กรรมการมองไม่เห็นขอบสนามขอไปดูใกล้ๆหน่อยครับโอเคนะครับ เริ่มแล้วครับผมสาย C ใครจะเป็นแชมป์สาย C นะครับถ้าบิทต่อยรอบนี้จบบิทจะได้เป็นแชมป์สาย C เลยนะครับ แต่ว่าถ้าบอสจานโตสารอบนี้ต่อยมาได้จะเป็นตีตื้นเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับเรียบร้อย ตีตื้นเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับบอสจานโตสานะครับผม กรรมการดึงเข้าสนามครับผม โอเค รอบบอกว่าแมตช์สุดท้ายนะครับแมตช์สุดท้ายนะครับ แชมป์สาย C จะเป็นใครนะครับ โอเคนะครับระหว่างบอส บิชกับบอสชานโตสานะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับสามหมดนะฮะ สามหมดก่อนค่อยไล่ครับ โอเคเริ่มแล้วครับผมชิงแชมป์สาย A จะเป็นใครนะฮะโหมีกรรมการเดินผ่านไปหนึ่งคนบอสชันโตสาหรือว่าจะเป็นบิชนะฮะ ยังไงครับผมแชมป์สาย C จะเป็นใครนะครับทั้งสองคนนี้ รุนเยี่ยวแหกเลยทีเดียวไอ้นี่ดีกว่าไนท์สายป่วนนะครับมันมาอีกแล้ว สามหมดนะฮะ โอเคสามหมดแล้ว สามหมดแล้วนะครับใครจะได้เป็นแชมป์สองสายนี้นะครับ ระหว่างบอสชานโตสายกับบิส สายนี้นะครับ ระหว่างบอสชานโตสายกับบิสเรียบร้อยแชมป์สาย C นะครับเป็นบอส บอสนำไป สองหนึ่ง นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมดวลม้องสาย C นะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับตลาดนัดอย่าลืมเก่าครับพี่เก่งทวิพงศ์ครับ กิวหีครับแหล่งช่องบันเทิงเพิดเพลิงเบิงลูหีต้องซ่องกะหรี่บายเจวีเท่านั้นนะฮะ พี่บาสซ่าครับ Full Option Family เค ว บี Gamer Thailand อีอีคุคิมูมิ ตี้ชาลตี้ครับขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือและความสนับสนุนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสายซี่มันกว่านี้แน่นอนครับอย่าลืมติดตามครับผม
Top dog, buy them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life.